ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ประโยชน์ของความตาย ทำไมความตาย จึงเป็นเรื่องที่ควรรู้ ที่ควรเรียนรู้เอาไว้ คำตอบคือ มันคือความจริงแท้ของชีวิต ต้องเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างแน่นอน แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็อาจเป็นได้ แต่คนเรากลับพยายามทำเป็นหลงลืม หรือไม่อยากนึกถึงความตาย เพราะกลัว จนทำให้เราไม่กล้าเผชิญหน้ากับมัน เผชิญหน้ากับความตายมีภาษิตทิเบตพูดเอาไว้น่าฟังว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรมาถึงก่อนกัน เราอย่าไปคิดว่าจะมีพรุ่งนี้นะ บางทีอาจจะไม่มีพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะชาติหน้าอาจจะมาถึงก่อน ใครจะไปรู้ว่าวันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายของเรา เมื่อเราฉุกคิดขึ้นมาได้แล้วเกี่ยวกับเรื่องความตาย มันจะดีอย่างไร คำตอบคือ หนึ่ง ทำให้เราลงมือขวนขวายในเรื่องที่เคยผัดผ่อน ส่วนใหญ่ก็เป็นคนดี มีความคิดความอ่าน เรารู้อะไรควรทำ แต่เรามักจะผัดผ่อน เช่น การดูแลคุณพ่อคุณแม่ การอบรมลูก และการปฏิบัติธรรมะเราผัดผ่อน เพราะหลงคิดว่ายังมีเวลาอีกเหลือเฟือ บางทีคุณพ่อคุณแม่แก่มากแล้ว เราก็คิดว่าไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเยี่ยมท่านวันนี้ขอทำงานก่อน ทำไมถึงต้องขอทำงานก่อน ก็เพราะใกล้ถึงเส้นตายแล้ว คนในยุคสมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้ เรามีเส้นตายเยอะเหลือเกินมีเส้นตายไปเสือทุกเรื่อง เราต้องรีบทำทุกอย่างให้ทันเส้นตาย โดยลืมคิดไปว่าบางเส้นตายสำคัญ บางเส้นไม่สำคัญ และเส้นตายที่แท้จริงที่สุดนั่นคืออะไร คุณอาจจะคิดว่า คืนนี้ห้างดังมี Midnight Sale เป็นคืนสุดท้าย ต้องรีบไปเสียก่อน เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ บางคนอยากปฏิบัติธรรม กำลังจะเริ่มนั่งสมาธิแล้ว แต่พอดูนาฬิกาก็นึกขึ้นได้ว่า เอ้า ละครเรื่องโปรดมาพอดี ขอดูละครก่อน นั่งสมาธิเอาไว้ทีหลัง เพราะเราคิดว่ายังมีเวลาเหลือเฟือ พรุ่งนี้ทำก็ได้ เช่นเดียวกัน เราอยากคุยกับลูก แต่ก็มีเรื่องรีบด่วนให้ทำ ก็เลยผัดเรื่องลูกเอาไว้ก่อน ก็ผัดไปเรื่อยๆ จนไม่มีเวลาคุยกับลูกเลย ถ้าคิดเรื่องความตายให้ดีๆ เราจะรู้ว่าไม่แน่นะ วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายของเราก็ได้ หรือวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของพ่อแม่เราก็ได้ เรามีเวลาเล่นอินเทอร์เน็ต มีเวลาเล่นเฟซบุ๊ก แต่เรามักไม่มีเวลาทำสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต ก็เพราะชอบผัดผ่อนนี่แหละ แต่ถ้าเราคิดถึงความตาย ที่อาจจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ เราจะหันกลับมาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ผัดผ่อนอีกต่อไป สอง ทำให้เราปล่อยวาง สิ่งที่ชอบยึดติด เคยเป็นไหม เวลาของหาย เสียใจเป็นวักเป็นเวร ลืมโทรศัพท์ไว้บนรถแท็กซี่ หรือทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย กุมกระหมับเลยว่าแย่แล้ว ถ้าเจอปัญหาเหตุการณ์แบบนี้ ลองคิดถึงความตายดู แล้วจะรู้ว่า อย่าว่าแต่โทรศัพท์มือถือหายเลย อย่าว่าแต่เงินหายเลย หนักกว่านี้ยังเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับความตาย เพราะเมื่อเราตายแล้ว เราจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด การคิดเรื่องความตาย ทำให้เราปล่อยวางเรื่องเหล่านี้ได้อย่างง่ายขึ้น หรือในกรณีที่เราทะเลาะกับใครสักคน เพียงเพราะเขาไม่เป็นอย่างที่เราคิด ไม่ทำอย่างที่เราต้องการ เห็นแล้วโกรธ เกลียด ทนไม่ได้ ถ้าเรานึกถึงความตาย นึกว่าพรุ่งนี้เขาอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วนะ ความโกรธ ความเกลียด จะหายไปมากเลย เราปล่อยวางได้มากขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งกัน จะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ถ้าคนเรายังยั่งยืนยง เราจะหลงยึดติดกับอะไรมากมาย ยึดติดกับตัวตน ยึดติดกับทรัพย์สิน ยึดติดกับเงินทอง ลาภยศสรรเสริญ แต่ถ้าเรารู้ว่า อย่างไรเสีย สักวันเราจะต้องตาย ทุกอย่างก็จะดูเล็กน้อยลงไปเลย ในเมื่อสักวันเราต้องพรากจากของเหล่านี้ เราจะยึดติดยึดมั่นไปทำไม ในเมื่อสักวันเราต้องจากกัน จะโกรธจะเกลียดกันไปทำไม สาม ทำให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีมากขึ้น คนเรามักจะเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ เมื่อสูญเสียมันไปแล้ว ตอนที่ยังอยู่กับเราก็ไม่เห็นคุณค่า ยกตัวอย่าง สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกัน ก็เอาแต่ทะเลาะกัน แต่พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไป อีกคนก็จะมานั่งเสียใจ ว่าทำไมเราไม่รักเขาให้มากๆกว่านี้ หรือไม่นึกชมว่าเขาเป็นคนดีเหลือเกิน ไม่น่าจากไปเลย สุขภาพก็เป็นอีกเรื่องที่เราไม่เคยเห็นค่า เวลาปกติก็ไม่สนใจดูแลรักษาสุขภาพ แต่พอเริ่มแก่ลง เริ่มมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมา จึงได้ตระหนักว่า สุขภาพนี่สำคัญที่สุด เราจะเห็นคุณค่าของสุขภาพ ก็ต่อเมื่อล้มป่วย ตอนที่เรามีมือ มีแขนครบ เราไม่เคยดูแล ไม่เห็นคุณค่าเท่าไหร่ มัวแต่อยากได้โน่นอยากได้นี่ แต่พอต้องเสียมือ เสียแขนไป ถึงจะมารู้สึกว่า มีแขนมีขาครบ รู้สึกดีที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่ต้องตาย วันแต่ละวัน เวลาแต่ละวินาที ก็จะดูไม่มีค่า เหมือนกับเด็กวัยรุ่นที่ไม่เห็นคุณค่าของเวลา ตรงกันข้ามกับคนป่วยหนัก หรือเป็นโรคมะเร็ง ส่วนใหญ่มักจะเห็นคุณค่าของวัน เวลาที่เหลืออยู่ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว เห็นว่าเช้าวันใหม่แค่นี้ เขาก็มีความสุขแล้ว วันนี้ยังไม่ตาย ยังมีเวลาที่จะอยู่ ได้ทำสิ่งต่างๆ ได้ทำความรู้สึก ได้สดชื่น ความรู้สึกแบบนี้ จะไม่มีกับวัยรุ่น หรือแม้แต่คนทั่วไป เพราะเขาคิดว่ายังมีเวลาอีกเหลือเฟือในโลกใบนี้ ความสุขจะหาได้ง่ายมากขึ้น ถ้าเราตระหนักว่าเราต้องตายไม่ช้าก็เร็ว มีบางคน ทุกเย็นเมื่อได้เห็นหน้าลูก หน้าสามีภรรยา แค่นี้เขาก็มีความสุขและขอบคุณชีวิต ในขณะที่หลายคนกลับมีความทุกข์ยากเหลือเกิน ที่ต้องการโน่น ต้องการนี่ ตัวเองมีอยู่แล้วก็ไม่เพียงพอ ก็เพราะเขาลืมไปว่า สักวันหนึ่งเขาก็ต้องตาย ไม่ว่าจะได้อะไรมา สักวันหนึ่ง เขาก็จะต้องสูญเสียมันไป ความตายถึงแม้จะอยู่ไกลไปอีกหลายวัน แต่การตระหนักรู้ถึงความตายอยู่เสมอ ทำให้เราอ่อนโยน ปล่อยวาง และสงบลง เราอ่อนโยนกับผู้คนรอบตัวมากขึ้น ถ้าคิดว่าพรุ่งนี้ เราอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วก็ได้นะ ที่เราด่ากันทะเลาะกัน ไม่ถนอมน้ำใจกัน ก็เพราะเราหลงคิดว่า ยังต้องเจอกันอีกนาน ระลึกถึงความตาย แม้ยังมีชีวิตอยู่ จึงเป็นสิ่งที่ดีงาม มันทำให้เราทบทวนพิจารณาตนเอง ว่าเราทำความดีมากพอหรือยัง เราใช้ชีวิตคุ้มค่า ได้มากกับสมที่เกิดมาหรือยัง ทำประโยชน์สูงสุดหรือยัง เราได้ทำหน้าที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นหรือยัง ไม่ว่าหน้าที่ต่อพ่อแม่ ต่อลูก ต่อตัวเอง ประโยชน์สูงสุดของการได้เกิดมาในชาตินี้ คือการได้เข้าถึงความสงบ เข้าถึงธรรมะ สรุปอย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสสอนไว้ คือมีชีวิตที่สงบเย็น เป็นประโยชน์